สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาอยู่กับปายอีกครั้งนะคะ ในรายการเกษตรในจอขอจองในใจนะคะ วันนี้เรายังอยู่ที่อุทยานแมลงเฉลิมพระเกียรตินะคะ แต่ว่าเรามาอยู่กันที่โรงเรือนนกกระทาค่ะ วันนี้อยู่กับพี่ฟ้าเหมือนเดิมให้พี่ฟ้าแนะนำตัวอีกรอบนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ปัทมาแทนนาคค่ะ เอ่อ นักวิจัยนะคะ สังกัดศูนย์วิจัยและบริการวิชาการคณะเกษตรกำแพงแสนค่ะ
วันนี้ค่ะเราอยู่กันที่โรงเรือนนกกระทา
ใช่ค่ะ
วันนี้รู้เลยว่าเราต้องเลี้ยงไข่นกกระทาเอาไข่แน่นอนนะคะ
ค่ะ
ให้พี่ฟ้าเล่าให้ฟังก่อนดีกว่าว่าสำหรับไข่นกกระทาโรงเรือนนกกระทาอย่างเงี้ยค่ะ มีความเป็นมายังไงบ้างเอ่ย
ก็ เอ่อ โรงเรือนนกกระทานะคะก็ได้นโยบายจากอาจารย์คณบดีนะคะ
ค่ะ
คณะเกษตรกำแพงแสนนะคะ
ค่ะ
รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประภพศิลป์ชยกุลนะคะ
ค่ะ
ในการทำโมเดล Zero Waste นะคะ ก็คือการเลี้ยงนกกระทาให้ขยะเป็นศูนย์นะคะ
ค่ะ โอ้
ค่ะ
ค่ะ
ก็เอานกกระทาเนี่ยค่ะมาเลี้ยงแล้วก็นำไข่นะคะ ที่ได้จำออกจำหน่าย ขี้นกกระทาก็เอามาตากแห้งทำเป็นปุ๋ย
โอ
ก็จะเป็นครบว้งจรนะคะรอบการผลิตใช่ค่ะ
ครบวงจรเลยค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตัวนกกระทานะคะ หลังจากที่ไข่เสร็จเรียบร้อยก็จะปลดไปเป็นนกกระทาที่เป็นนกกระทาหมุนใช่ค่ะ
หมุนหมุนเออ เราก็ทำหมุนหมุนนะคะพบได้ที่งานเกษตรแล้วหมุนทุกมุมทุกแยก
นะ ใช่ ใช่ใช่ค่ะนั่นแหละค่ะ
ค่ะทีเนี้ยค่ะ การจัดการการเลี้ยงนกกระทาค่ะพี่ฟ้า เราต้องเริ่มต้นทำยังไงบ้างเอ่ย
ก็เราเลี้ยงเป็นแบบกรงตับนะคะโดย
ค่ะ
เอ่อ กรงตับเนี่ยค่ะ ก็จะมีรางน้ำรางอาหารนะคะ แล้วก็ให้อาหารสองมื้อต่อวันนะคะ
ค่ะ
ก็คือมื้อเช้ากับมื้อบ่าย
ค่ะ อ๋อ ต้องให้สองมื้อเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สองมื้อค่ะ แล้วก็น้ำมีให้กินตลอด แล้วก็ต้องมีการทำความสะอาดรางน้ำตลอดนะคะทุกวัน
อืม
เพราะว่า ถ้าน้ำสกปรกก็จะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค
เชื้อโรคค่ะ
ใช่ค่ะทำให้ตัวนกเนี่ยค่ะเกิดอาการเจ็บป่วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็การจัดการเบื้องต้นก็คือ เอ่อ การทำความสะอาดเนี่ยค่ะ จะต้องเน้นเป็นพิเศษ เพราะว่าในตัวของขี้นกอะค่ะ
อ๋อ
มันมีแอมโมเนียค่อนข้างสูงมาก
ค่ะ อา
ถ้า มีการสะสมหรือว่าอยู่ อยู่หลายวันนะคะ ก็จะทำให้ตัวแอมโมเนียเนี่ยค่ะ ไปทำลายพวกตานกกระทา แล้วก็ทำให้ตัวนกกระทาเนี่ยค่ะ เป็นแผลหรือว่ามีอาการเจ็บป่วยค่ะ
อ๋อ สุขลักษณะก็ไม่ดี คือแตกต่างนิดหนึ่ง เมื่อคราวที่แล้วเราไปดูไก่มาไก่ก็คือ
ใช่ๆ
เลี้ยงแบบสบายๆ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ว่านกกระทาก็ต้องมีการจัดการที่ดีขึ้นนิดหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเริ่มเลี้ยงจำเป็นต้องมีโรงเรือนแน่นอนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถ้าเลี้ยงในแบบ เอ่อต้องการใช่
กรงตับค่ะ
ๆ ต้องการปริมาณมากนะคะ เลี้ยงในจำนวนมาก
ค่ะ
ๆ ต้องการไข่ปริมาณมาก เงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะเลี้ยงต้องมีโรงเรือน แต่ถ้า
ค่ะ
เลี้ยงเพื่อที่จะกินไข่สามารถเลี้ยง ยี่สิบ ตัว สามสิบ ตัวก็ได้
อ๋อ
แต่แนะนำให้มีกรงค่ะ ไม่สามารถ ไม่สามารถเลี้ยงปล่อยได้เหมือนไก่ไข่ใช่ค่ะ
เหมือนไก่ค่ะ
เพราะว่านกกระทาเขาจะมีลักษ ลักษณะนิสัยก็คือไข่ไม่เป็นที่เหมือนไก่
อ๋อไปทั่วอ๋อ
เขาจะไข่ไปทั่วๆ ใช่แล้วก็เขา
ไม่งั้นจะหาไม่เจอ
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็จะกระโดดโลดเต้นด้วยค่ะ กระโดดได้สูง ซึ่งถ้าเราปล่อยไว้ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ เอ่อ
ปกติค่ะ
โล่งใช่ค่ะเหมือนที่เราเลี้ยงไก่เนี่ยเราจะหาตัวเขาไม่ค่อยเจอเพราะว่าตัวเขาค่อนข้างเล็ก
อ๋อ มัน
ค่ะ
ถึงก็เลยมาเป็นที่มาของว่าการเป็นโรงเรือนนั่นเองเพื่อที่จะได้ดูแลจัดการไข่ง่าย
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็
ได้
ดูแลสุขลักษณะของนกกระทาได้ง่ายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่เลย
ทีนี้ค่ะ เวลาปกติที่เราเลี้ยงไปแล้วมีข้อควรระวังอะไรอีกบ้างไหมคะ นอกจากโรคอะไรที่ต้องทำความสะอาดอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อข้อควรระวังนะคะก็คือรอบบริเวณโรงเรือนเนี่ยค่ะก็ควรมีตาข่ายที่ค่อนข้างถี่ใช่ค่ะเพื่อป้องกันพวกสัตว์ที่เป็นศัตรูของเขาค่ะไม่ว่าจะเป็นงูหรือว่านกตัวที่ใหญ่กว่า
ถี่ อา อ๋อจะมากินค่ะ
เข้ามาทำร้ายเขาใช่แล้วก็เวลาเขาตกใจเงี้ยค่ะเขาจะมีอาการกระโดดซึ่งจะทำให้หัวเขาเนี่ยค่ะแตกแล้วขาเขาก็หักจะทำให้เราสูญเสีย
อ๋อ
ตรงนี้ไป ค่ะ
เดี๋ยวถ้าอย่างงั้นไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะว่าโรงเรือนมีหน้าตาเป็นยังไงค่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในโรงเรือนแล้วค่ะพี่ฟ้า ตอนนี้เรามีตัวอย่างแล้วให้อธิบายนิดนึงลักษณะของกรงมันนะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็กรงนกกระทานะคะเอ่อก็จะมีรางอาหารอยู่ด้านหน้านะคะแล้วก็น้ำอยู่ด้านหลังแล้วก็เอ่อตัวที่เป็นถาดรองไข่อะค่ะจะอยู่ด้านเดียวกับอาหารเพราะว่าถ้าไปอยู่ด้านเดียวกับน้ำมีโอกาสที่น้ำเนี่ยค่ะจะเอ่อจะเปียกไข่ใช่จะทำให้อายุการเก็บรักษาของไข่เนี่ยสั้นลงนะคะแล้วก็เอ่อในรูของตัวนกกระทากรงอะค่ะรูกรงอะค่ะก็จะสามารถให้นกกระทาออกมาจิกอาหารได้
ค่ะ อืม เปียกบน ค่ะ อ๋อ อ
นะคะ แล้วก็ออกไปกินน้ำได้ข้างนอกนะคะโดยที่หนึ่งกรงตับเนี่ยค่ะสามารถจุกระทาได้จุนกกระทาได้ทั้งหมด
ืม ค่ะ
ยี่สิบห้า ตัว
อา
นะคะโรงเรือนนี้จะมีนกกระทาทั้งหมด หกร้อย ตัวค่ะ มีทั้งหมดยี่สิบสี่กรงใช่ค่ะ
โอ้เยอะมาก ใช้ใช้พื้นที่ไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ว่าเลี้ยงได้เยอะมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม ทีนี้นกกระทาค่ะ อายุในการไข่ของเขาจะอยู่ได้ประมาณกี่ปีอะคะ
เอ่อเขาจะไข่ได้ สิบถึงสิบสอง เดือนค่ะ แล้วก็จะค่อยๆลดปริมาณลงใช่ค่ะ
อ๋อ ก็ประมาณปีหนึ่งค่ะอืม ก็ต้องปลดไปตามอายุที่ไข่ของเขาใช่ไหมคะ
อายุใช่ค่ะค่ะ
แล้วก็ก่อนจะไข่อะค่ะ เราต้องเลี้ยงประมาณอายุเท่าไรถึงจะเริ่มไข่คะ
เอ่อประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ค่ะก่อนที่เขาจะเริ่มไข่นะคะประมาณหนึ่งเดือนใช่ค่ะ
อ๋อโอ้เดือนเดียวเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ค่ะหลังจากที่เราดูการจัดการกรงไปแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าเกษตรกรคนไหนสนใจ ท่านใดสนใจอยากจะเลี้ยงนกกระทาค่ะ ติดต่อได้ที่ไหนเอ่ย
ติดต่อได้ที่ศูนย์วิจัยและบริการวิชาการนะคะคณะเกษตรกำแพงแสนนะคะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนะคะ
ค่ะ แล้วก็ที่นี่ยังมีไข่นกกระทาจำหน่ายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีไข่นกกระทาจำหน่ายนะคะแล้วก็สามารถติดต่อนะคะได้ที่ศูนย์วิจัยและบริการวิชาการนะคะคณะเกษตรกำแพงแสนนะคะหรือไม่ก็สามารถหาซื้อได้ที่สหกรณ์ร้านค้าของเกษตรนะคะเหมือนเดิมค่ะ
โอเค ได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเกษตรกรท่านใดสนใจนะคะ อยากจะเลี้ยงหรือว่าอยากจะซื้อไข่นกกระทาเนี่ยก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะ กับรายการเกษตรในจอขอจองในใจนะคะ ท่านใดนะคะ อยากสนใจอย่าลืมติดต่อมานะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ